ก็เป็นบรรยากาศที่ทางพี่น้องกลุ่มพันธมิตร 16 จังหวัดภาคใต้ได้มาร่วมแจกข้าวของนะครับ ที่จำเป็นสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมหลากหลายทีเดียวนะครับ ที่ขณะนี้กำลังแจกกันอยู่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับประธานกลุ่มพันธมิตร 16 จังหวัดกันครับ
หลังจากที่เรากลับจากกรุงเทพวันที่2 พฤศจิกายนนะครับ เราก็มีการประชุมกันทางโทรศัพท์ช่วงนั้นในน้ำในท่วมภาคใต้แล้ว นะครับวันที่1เนี่ยพายุดิเปรสชันเข้านครก่อนหน้านั้นที่สงขลาก็หนัก เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีมตินะครับ ก็ใช้ทางโทรศัพท์นะฮะเราแกนเนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่ามันก็มีคณะกรรมการทางภาคใต้เนี่ยก็ได้ระดมของนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัย ก็เลยมีในความคิดว่าจะนำมาบรรเทาทุกข์นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ ตำบลท่าหินนะครับอำเภอสทิงพระ ก็ร่วมนะครับกับ มูลนิธิเต็กกาของนครศรีธรรมราช แล้วก็เราก็ใช้ชื่อเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติด้วย เพราะว่าผมเองนั้นได้โทรประสานกับทางคุณดินนา ว่าพันธมิตร16จังหวัดภาคใต้เนี่ยจะร่วมกับทางกองทัพธรรมของสันติอโศก และ เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเนี่ย จะรวบรวมรับบริจาคของและก็มาบรรเทาทุกข์เป็นจุดเป็นจุด นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่า เราจะไม่เข้าไปเน้นในเมืองมากนัก เพราะว่าเรามีหน่วยประสานงานในพื้นที่ทำให้เรารู้ว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยได้รับการมาบรรเทาทุกข์น้อยอาจจะด้วยเรื่องคมนาคม หรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับ อาจจะสื่อสารแต่ว่า
สื่อมวลชนไม่ไป
สื่อมวลชนไม่ไปนะคุณพูดเองนะครับ <laughs> ก็คือว่า เราก็ลงมาแจกถึงมือเลย นะครับมาแจกถึงมือเดี๋ยวเราก็จะไปแจกจุดอื่น แล้วก็ โดยเฉพาะ พี่น้อง ทางภาคใต้เนี่ยเมื่อวานนะครับวันที่5วันนี้วันที่6ก็จะมีพี่น้องพันธมิตร16จังหวัดภาคใต้จากเพชรบุรีประจวบชุมพร ก็ได้ไป แจกของน้ำท่วมที่ อำเภอหลังสวนอำเภอละแมจังหวัดชุมพรซึ่งขณะนี้กำลังแจกอยู่ นั่นหมายถึงว่าเรากระจายเป็นจุดนะฮะไม่ได้มารวมกันที่เดียว พรุ่งนี้ก็จะมีพันธมิตรภูเก็ต กับมูลนิธิใต้เต็กของนครก็จะไปแจกอีกจุดหนึ่งครับ
ไอ้เลือกจุดแต่ละจุดหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านให้ดูยังไงฮะตรงไหนเดือดร้อนไม่เดือดร้อนมากน้อยอะไร
เราใช้ข้อมูลจากพื้นที่เป็นหลัก เพราะว่าเหมือนที่นี่เนี่ยมีคุณสุซึ่งเป็นแกนนำคนหนึ่งของพันธมิตรพังงาซึ่งบ้านเกิดอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็รู้ว่าเหมือนที่เราเห็นนะฮะที่เราผ่านมาคุณเปียกที่ข้างถนนนี่เห็นไหมการแจกเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบเยอะแยะเลยสื่อมวลชนก็เยอะแยะ แต่มาที่นี่เนี่ยมันก็จะไม่มีใครไม่มีสื่อมวลชนนอกจากคุณเปียกอะฮะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเหมือนขาดการช่วยเหลืออาจจะมีฮะแต่คงจะไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเราใช้คนในพื้นที่เนี่ยเป็นคน บอกจุดว่าควรจะไปบริจาคที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ
และกิจกรรมอย่างนี้จะมียืดยาวไปแค่ไหนยังไงคุยกันขนาดไหน
ก็ วันที่8นะครับ วันที่8เนี่ยทีมจากกองทัพธรรมสันติอโศกแล้วก็เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติก็จะไปเจอที่ หาดใหญ่ เราก็จะตั้งศูนย์ที่นั่น แล้วก็จะ นำของทั้งหมดเนี่ย ไปบริจาคเป็นจุดเป็นจุดที่อำเภอจะนะ นาทวีกระแสสิน ระโนด ที่เป็นเขตที่อยู่ลึกจาก ถนนใหญ่เนี่ยนะอาจจะเป็นในหมู่บ้านเป็นวัดเหมือนที่เราทำอย่างนี้ครับ
พื้นที่สงขลา โดยทั่วไปก็ท่วมกระจายโดยทั่วไปเกือบทั่วทั้งจังหวัดเลย นะทีนี้แต่ว่าบางพื้นที่ ที่ไกลออกไปที่ ไกลมากเรียกว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ หมู่บ้านค่อนข้างกระจัดกระจาย นะแล้วก็ น้ำจะ
เหมือนเกาะหรือเปล่า
มันไม่เหมือนเกาะมันเหมือนกับแอ่งเพราะว่าน้ำจากพัทลุงลงมาน้ำจากหาดใหญ่ลงมานะก็มาอัดกันอยู่ตรงปากรอตรงนี้
ครับ
นะเราพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ลุ่มน้ำมันจะเป็นแอ่งขังอยู่
เป็นบอกพิกัดได้ไหมเป็นหมู่บ้านตำบลอะไรพอมีชื่อไหม
ต่อเนื่องนานเลยที เป็นตำบลห้วยลึกฮะ
ห้วยลึก
อำเภอควนเนียง
ก็ใกล้ๆสงขลาเองไม่ได้ไกลมาก
ฮะ เราอ้อมไปนิดเดียวก็ถึงเดี๋ยวไปดูก่อนก็ได้แต่ว่าปีนี้น้ำท่วมไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้น้ำลดลงสู่ภาวะปกติแล้ว นะแต่ว่าความเสียหายก็เกิดขึ้นมีอยู่บางหย่อมของบางหมู่บ้านที่ยังท่วมขังอยู่ตอนนี้ นะ นี่เฉพาะที่ควนเนียงทีนี้มีบางที่ ที่ เขาก็เข้าไปช่วยกันอยู่บ้างแถวหัวเขาแดงทางนู้นก็ยังท่วมขังอยู่ตอนนี้
ถึงน้ำจะท่วมใหญ่ขนาดไหนแต่น้ำใจไม่เคยเหือดแห้ง แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะคนใต้ที่มาช่วยพี่น้องภาคใต้นะครับเห็นพี่น้องภาคเหนือภาคอีสาน สิ่งนี้อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้มมีน้ำจิตน้ำใจมาแต่วันนี้เนี่ยเราโดนลัทธิบริโภคนิยม และก็ไอ้ทุนนิยมสามานเนี่ยทำให้จิตใจคนมันเปลี่ยนแต่ท้ายสุดพอเจอวิกฤต นะครับ คนที่จิตใจเปลี่ยนนั่นหมายถึงว่า เช้าทำงานเย็นกลับบ้านกลางคืนดูละครพอคลายเครียด สักชั่วโมงแล้วก็นอนรุ่งเช้าก็ไปทำงานเวียนอย่างนี้ฮะแล้วก็สิ้นเดือนก็ผ่อนบ้านผ่อนรถ ส่งลูกไปเรียน แต่พอเจอวิกฤตอย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่าน้ำจิตน้ำใจเนี่ย ของคนไทยที่หลั่งไหลมาช่วยพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องภาคใต้เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณจริงๆมาจากทั่วทุกทิศนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะอิดออด นะครับพอขอให้ได้รู้นะครับว่าเราจะต้องมาช่วยพี่น้องที่เขายังได้รับความเดือดร้อนอยู่ ทุกคนก็กุลีกุจอที่จะช่วยกันบริจาคนะครับก็ฝากขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราได้เคยคุยกันนั่นก็คือว่าเพราะวันนี้เนี่ย มนุษย์ต้องกลับมาถามตัวเองบ้าง นะครับว่า ไอ้ตัว อุทกภัยก็ดีมหันตภัยอื่นๆก็ดีที่เกิดขึ้นภาวะโลกร้อนก็ดี มันเกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ ที่ทำลายธรรมชาติเอาเปรียบธรรมชาติเกินไป และใช้มันอย่างเดียว แต่ไม่เคยรักษามันไม่เคยดูแลมันสิ่งนี้อยากจะฝากทิ้งท้ายว่า ภัยธรรมชาติที่เราเกิดขึ้น มันก็เป็นการปรับสมดุลของธรรมชาตินะครับ
โลหันร่มมันในผ้าไปลูกร่มผ้าลังคา
พายุอะไรลูก
ลมพัดหลังคา
ค่ะ
พังหมดเลย อ๋อ
แต่ว่านี่ซ่อมแล้วนี่ลูกเดียวอะไรคือเรื่องแบบว่าฮะเนี่ยเบื้องนั้นเบื้องดินนั่นลูก
ตอนนี้ซ่อมลังแล้วนะ กระเบื้องพังหมดเลย
เบื้องซึ่งอันนี้กับได้กันสองแพ้ได้ค่าแพง
อ๋อก็กระเบื้องหลังคาพังตอนนี้ซ่อมบ้างแล้วเนาะ
เฮ้ยกับเบื้อง ฮะนี่
ก็ลำบากพอสมควร
ลำบากลูกลำบากเห็นมันลูกบ่าวนอนคือนั้นกันนอนในน้ำลูก
อืม
ไม่เราคนแก่ทั้งคืนนะลูกเท่ตานะลูกบ่าว
ครับ เดี๋ยวมีคนเขาเอาของอะไรมาให้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
อะไร
ดีไหมมีคนเอาของมาให้เนี่ย
นี่เมานี่
ดีไหมดีไหม
ดี
พอบรรเทาเนาะ บรรเทาทุกข์ชั่วคราว
ไม่ลำเปลือลงนะ
ครับ
ไม่ใช่ทางเปลือ
คนใต้ไม่ทิ้งกัน
อะไร
คนใต้ไม่ทิ้งกันคนใต้ไม่ทิ้ง
พายุพัดในโลกคืนนั้นสามหลังโอเม็ด
อ๋อ
ซึ่งน้ำเยี่ยมนี้ที่บ้านซึ่งคนแก่คนชายอันไม่บายอยู่
น้ำเพียงอกนี่
ค่ะ
ถึงอันปาง
หลังคาพังไหม
หลังคาพังสามหลังแต่ว่าเธอซ่อมมาแล้วนะ
ยังเสียบนี่
ซ่อมแล้วแต่ว่าเขาให้ไม่ให้ก็ไม่ว่าของกับเพิ่นดูนายกจ้าเลยเปียจ้าเต้นลงอะเนี่ย
นั่นน่ะเปลือให้ดู
ลมแรงมากไหม
ลมแรงลูกก็ไม่นางกอเจ้าแบบเนี้ยต้องคนใหญ่ตานางกอเจ้าอยู่แบบเนี้ยลูก
กลัวมากไหมครับ
ตัวมากลัวเลยลูกกลัวจ้าได้เมื่อนี้ช็อกกันเนี่ย
วันนี้มีกิจกรรมคนเอาของมาให้รู้สึกยังไงบ้าง
บายใจลูกขอบคุณเลยนะว่าก็มาช่วยเลื่อนเยอะนะลูกก็นะ ไปดูรัวลูกก็มาช่วยเลื่อน
คนไทยไม่ทิ้งกันนะ
ค่ะคนไทยไม่หลักกันไม่ก็ไม่ทิ้งกัน